สาวๆ อย่างเราจะเลือกกระเป๋าเป้ทั้งทีก็ต้องเลือกดีไซน์ที่สวยหรูและดูโดดเด่นเหมือนอย่างกระเป๋ารุ่นนี้ ที่เป็นกระเป๋าเป้รุ่นฮิตของเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังมากมาย มาพร้อมกับลาย monogram canvas สุดคลาสสิก และเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของหลุยส์วิตตองเสริมด้วยฮาร์ดแวร์สีทองเพิ่มความหรูหรา วัสดุเป็นหนังนิ่มและแข็งแรงส่วนการใช้งานก็ดีไม่แพ้กัน เพราะมาพร้อมกับช่อง 12 ช่องโดยช่องหลักมีขนาดใหญ่จุของใช้ของสาวๆได้อย่างครบครันแน่นอนค่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมโค้ชจึงเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่สาวๆนิยมใช้เป็นอันดับต้นๆ เพราะนอกจากจะมีด้วยสไตล์เรียบหรู ใช้วัสดุหนังคุณภาพดีแล้วยังมีการตัดเย็บประณีตอีกด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เราอยากแนะนำค่ะ มาในรูปแบบผ้าแคนวาสสีดำคลาสสิกเคลือบลาย signature ตัดขอบด้วยหนังลูกวัวดูมีระดับ สามารถใช้ได้หลายโอกาสทั้งวันทำงานและวันสบายๆ สามารถใส่แล็ปท็อปขนาด 15 นิ้วหรือ iPad ได้ และยังสามารถปรับสายกระเป๋าให้เหมาะสมกับความต้องการได้ค่ะ กระเป๋าเป้ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นแบรนด์ Fjällräven Kanken และเหตุผลที่กระเป๋ายี่ห้อนี้เป็นที่นิยมมาก นั่นก็เป็นเพราะคุณสมบัติที่ใส่ใจต่อผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่สามารถกันละอองน้ำได้และทนทานต่อการใช้งาน นอกจากนี้ยังเสริมด้วย seat pad เพื่อรองนั่งและ support หลังเพื่อลดอาการปวดเมื่อย ที่สำคัญโลโก้แบรนด์ด้านหน้าไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่ยังสามารถสะท้อนแสงในตอนกลางคืนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วย นอกจากกระเป๋าใบนี้จะมีสีสันสดใสและดีไซน์สุดมินิมอลแล้ว กระเป๋าใบนี้ยังมีจุดเด่นคือผลิตจากวัสดุคุณภาพใช้ผ้าที่สามารถกันละอองน้ำและช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย พร้อมลดการเกิดกลิ่นและความอับชื้นได้ด้วย เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่รักความสะอาด สามารถจัดเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบด้วย 6 ช่องซิปจุของได้ทั้งหมด 14 ลิตรในดีไซน์กระทัดรัดปรับใช้ได้ 3 สไตล์ได้แก่ Crossbody Shoulder Bag หรือ Backpack เลยค่ะ สำหรับใบนี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นความลงตัวของการผสมผสานระหว่างสไตล์โมเดิร์นและสไตล์วินเทจ มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครันคือช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่บุผ้าซับในลายทาง จุของได้เยอะและสามารถหยิบของได้สะดวก ด้านหน้ามีช่องซิป1ช่องสำหรับใส่ของชิ้นเล็กๆอย่างกุญแจหรือโทรศัพท์มาพร้อมสายคาดเดี่ยวสำหรับปิดกระเป๋าอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ ทั้งยังเป็นทรงสี่เหลี่ยมสไตล์มินิมอลสายสะพายสามารถปรับได้สาวๆคนไหนต้องพกของเป็นประจำขอบอกเลยว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ เชื่อว่าตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกระเป๋าเป้แบรนด์ Anello เพราะเป็นกระเป๋าที่ดีไซน์สวยและยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ไม่เป็นรองใคร จึงเป็นขวัญใจของสาวๆทุกวัย มาในลุคเรโทรซึ่งเป็น signature ของแบรนด์ ใช้โทนสีแบบมีรอย fade สามารถสะพายหรือถือจากหูหิ้วได้ ใช้งานสะดวกเพียงรูดซิปกระเป๋าช่องใหญ่ก็จะเปิดกว้างให้คุณหาของที่ต้องการอย่างง่ายดาย สามารถรูดซิปจากด้านหลังเพื่อหยิบของในตำแหน่งลึกๆได้อีกด้วย ใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊กหนังสือรับน้ำหนักได้มาก มีความทนทานใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แน่นอนว่าหลายคนคงเคยหงุดหงิดกับการหาของในกระเป๋าไม่เจอ บอกเลยว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่เลือกใช้กระเป๋าเป้ใบนี้ค่ะ เพราะด้านในกระเป๋ามีช่องแยกทำให้เราสามารถแยกของสำคัญออกจากช่องหลักได้ง่าย เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอกสารและสมุดต่างๆ มาพร้อมกับช่องซิปเล็กด้านหน้า เหมาะสำหรับจัดเก็บของที่เราใช้บ่อยๆ เพราะสะดวกต่อการหยิบใช้ทั้งยังโดดเด่นด้วยดีไซน์โลโก้แบรนด์ด้านบนกระเป๋าและป้ายซิป สาวๆ คนไหนกำลังตามหากระเป๋าเป้สีน่ารักๆ แต่จุของได้มากสำหรับไปเดินทางสั้นๆ หรือไปฟิตเนสอยู่แล้วก็ใบนี้ตอบโจทย์สุดๆ เลยค่ะ เพราะเป็นกระเป๋าเป้จากแบรนด์ Adidas ที่เราต่างคุ้นเคยกันดี ออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์มินิมอล แต่ไม่ทิ้งลุคหวานของผู้หญิงตัวเป้แบ่งออกเป็น2ช่องคือช่องซิปหลักขนาดใหญ่สำหรับสัมภาระรวมถึงกระเป๋าสตางค์หรือสมาร์ทโฟน ส่วนช่องซิปด้านหน้าเหมาะสำหรับใส่ของจุกจิก ที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะผลิตจากวัสดุรีไซเคิล 100% ทั้งใบเลยล่ะค่ะ สาวๆที่ชอบพกพาของจำนวนมากไปทำงานและไปเรียน บอกเลยว่าเลือกกระเป๋ารุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะสามารถจุของได้ถึง 20 ลิตร ใช้ใส่ของในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆเสริมด้วยช่องขวดน้ำตาข่ายด้านข้างและช่องใส่ของด้านหน้า เพื่อให้เราหยิบของใช้เล็กๆน้อยๆได้สะดวกสายสะพายใหญ่และนุ่มรองรับน้ำหนักได้ดีมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นมีสีให้เลือกมากมายและโลโก้แบรนด์ด้านหน้ารับรองว่าสะพายไปไหนก็ไม่มีเชย ไม่ว่าจะวันธรรมดาหรือวันไปเที่ยว เพียงแค่สะพายกระเป๋าใบนี้ติดตัวไปด้วย ก็เพิ่มความมีสไตล์ให้กับตัวเองได้แล้ว เพราะใบนี้ผลิตจากวัสดุโพลีเอสเตอร์ที่มีทั้งความทนทานและน้ำหนักเบา มาพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่ด้านหน้าเพิ่มความเก๋ไก๋ ส่วนในด้านการใช้งานก็ไม่แพ้กัน เพราะมีช่องหลักขนาดใหญ่ที่ใส่ของได้จำนวนมาก เสริมด้วยช่องซิปขนาดเล็กด้านหน้าสำหรับใส่ของสำคัญอย่างพวงกุญแจเพื่อให้หยิบใช้งานได้สะดวกไม่ปะปนกับสิ่งอื่นๆในกระเป๋าสายที่ให้มาสามารถถอดออกและปรับรูปแบบการใช้งานได้อย่างอิสระค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด